ไปไหนครับเนี่ย
ไป อุทยานแห่งชาติพุเตย
โอ้โห
แต่ยังไม่ถึงหรอกเหลืออีกประมาณยี่สิบโล
แต่ดูเส้นทางแล้วก่อนนะคะพี่น้อง ดูเส้นทางนะคะ
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
อืม ดูเส้นทางนะคะ นี่ดูเส้นทางซะก่อน น้องๆเชียงใหม่นะคะ น้องๆหรือพี่ๆก็ไม่รู้เนี่ย
เลี้ยวซ้าย
นี่เป็นไง เลี้ยวซ้าย
ซอยไหน
เนี่ยแหละซ้าย
ซอยข้างหน้าไว้
มันก็ได้ซ้ายข้างเดียวนี่แหละ
ขับต่อ
นี่ดูทางคดเคี้ยว เคี้ยวคด เป็นงูเลยกู นี่เห็นไหมอือหือ โอ้โห โค้งหักศอกเลยนะคะ อือ โอ้โห เป็นไง โค้ง เอ้ย อือหือ นี่ทางไม่ใช่เด็กๆนะเนี่ย ทางผู้ใหญ่นะเนี่ย นี่ถึงแล้วค่ะ อุทยาน แห่งชาติพุเตย นี่ แม่
อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ
เดี๋ยวลงไปเราพักกันนะ
อืม นี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานแห่งชาติพุเตย
แต่ทางมาก็อาจจะคดเคี้ยวนิดนึงนะ มีชันบ้างเล็กน้อย
เหมือนเหมือนเหมือนไปเชียงใหม่เลยนะ
ไม่เหมือนเด็กๆแถวนี้
โอ้โห มันไม่เด็กแล้วพี่
เหรอ
อ่า มันผู้ใหญ่นี่แหละ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
โอเค นี่ถึงแล้วครับ ติดต่อทางนี้เลย
กางเต็นท์หรือว่ายังไงคะ
ติดต่อ กางเต็นท์ก็ได้นอนรถก็ได้ใช่ไหมคะเนี่ย หรือยังไง
ได้ค่ะก็จะจุดจอดรถก็จะมีตรงมุมดงสักเนี่ย
ฝามือ
ใช่
อ่า ถ้ากางเต็นท์ล่ะคะ
ถ้ากางเต็นท์ก็ลานลานนี้เลย
ลานกว้างๆเลย อ๋อ
ถ้าถ้าอีกจุดหนึ่งก็คือตะเพินขี้ยอดเขาเทวดาต้องขึ้นไปอีกยี่สิบแปดกิโล
อ๋อ โอ้โห เอาตรงนี้ก็พอมั้ง
ก็ถ้าถ้ามีเต็นท์มากางเองก็ลานนี้แต่ถ้านอนบนรถก็จะมีขอบทางแล้วก็มุมที่จุดจอดรถที่รถบ้านนะคะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ เท่าไหร่คะสองท่าน
อ่าเป็นผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ผู้สูงอายุคนหนึ่ง
คนหนึ่งก็จะมีค่ากางเต็นท์คนละสามสิบรถคันละสามสิบคนคนละยี่สิบ
อืม
ผู้สูงอายุท่านเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะยกเว้นค่าบริการเข้า
อ่ะ
นี่
ติดต่อมาเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือยี่สิบบาทคือค่าเข้า
ค่าเข้า
ถ้าผู้สูงอายุก็ไม่เสียเงินนะค่าเข้าอย่างเดียว
อ๋อ อายุเกินหกสิบ
ใช่ อันนี้ค่าจอดรถสามสิบบาท
เออ
และอันนี้ค่าค้างคืนคนละสามสิบบาท
โอเค
นี่
รวมไปเสร็จเป็นเท่าไหร่
ทั้งหมด ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
อืม
สรุปแล้ววันนี้จะกางเต็นท์หรือจะนอนในรถ
ก็เดี๋ยวคิดดูเลย กางเต็นท์ก็ได้เพราะเขาไม่มีใครมากางเลยมันจะได้ดู
เหรอเหรอ
<laughs> ให้มันดูคึกคืนหน่อยไปกางเต็นท์ให้เขา
อ๋อคือคืน เหมาลานแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาชาร์ปอะไรลงมาปูเสร็จแล้วจะพา รีวิวดูลานอีกทีนะว่าเป็นยังไง
อืมอืมอืม
เราน่าจะนอนในเต็นท์อีกวันหนึ่งแหละ
อืม
เดี๋ยวรอแดดร่มลมตกนิดนึงเราอาจจะกางใกล้ห้องน้ำอ่ะ
อืม อืม
นี่ครับเพราะห้องน้ำดูสิเนี่ยห้องน้ำ
อืม
น่าจะเอาที่ใกล้ห้องน้ำที่สุดละ
อืม ตรงนี้แหละใกล้สุดแล้ว สวยงาม
อ่ะเตรียม กางโต๊ะ
ใช่ ใช่
จัดแคมปิ้ง
ใช่
อ่ะวันนี้สรุปแล้ว เอาไง
เดี๋ยว แล้วแต่ตัวเองอยากนอนเต็นท์หรือจะนอนรถก็เอาที่สบายใจ
เอางี้ดีกว่าเรานอนในรถดีกว่า
นะ
เราไม่ต้องกางเต็นท์เหนื่อยตอนเช้าเก็บ
โอเค ตามใจ
เออเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ตั้งแค่นี้ไว้ก็ตั้งตอนเช้าก็มาเก็บก็ได้ไม่เป็นไร
อืม อืมอืมอืม
ก็นั่งกินทำแคมปิ้งทำอาหารอะไรกินตรงนี้ก่อน
อืม
ตรงนี้เป็นอุทยานเลยนะ พุเตย
พุเตยเออ
โอเคเดี๋ยวก็เดี๋ยวดูว่าเราทำอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวก็นิ่มก็จะเย็นละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยรีวิวร้านให้ดูเนาะ
ใช่
ว่าเป็นยังไงตอนคืนนอนดีไหม
อืม
เราเหมาร้านกันหรือเปล่า
ใช่ แล้วเราก็ดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ดูอีกทีหนึ่ง
อืม
ยังตัดสินใจไม่ได้ยังอยากนอนเต็นท์อยู่เหรอ
ไหน ไม่ใช่ว่าพูดถึงว่าเรามานอนคนเดียวหรือเปล่า พูดถึง
อืม
ว่าจะมีคนมาอีกไหมอย่างนี้ไง
แต่ตอนนี้อากาศเย็นนะ
ใช่ อากาศดี ไม่ร้อน
ที่นี่มี ไวไฟ ให้ใช้นะแต่ไม่มี เอ เอส เอ เอส มีแต่ True ไม่มีนะสัญญาณ True ไม่มีนะที่เนี่ย
นะ
อืม
สัญญาณครูไม่มี
ใช่ เอ เอส อย่างเดียวใครมาก็จำไว้นะ รหัสศูนย์แปดตัว กดไปเลย
เออ
ไม่อ๋อ
อืม
ตื่นได้แล้ว ทำไมไม่รู้อีกมันเจ็ดโมงแล้วนะ
อืม เออเออเอออย่าลุกแล้ว
เป็นไงอากาศเป็นไง
เย็น
เย็นเหรอ
สบาย
ผมผ้ากี่ผืนเราอ่ะ
ผืนเดียวเนี่ยของลูก
ของลูกอีกแล้ว
<laughs>
โอเคสรุปแล้วเราก็ได้ที่จอดนอนตรงนี้เนาะ
อืม
นี่ครับโห คืนนี้นอนกัน ตายายเงียบสงบ
สองโต๊ะสองรถ
เออสองคันสองคันมีเพื่อนมาตอนหลังมีอยู่คันหนึ่ง
สองคัน นู่นนะข้างหน้า
นะครับรถเพื่อนข้างหน้านะ
ไปดูเลย
แต่ตอนนี้เดี๋ยว เราจะพา แดดออกเราจะพาเดินดูบรรยากาศ รอบลานว่ามีอะไรบ้าง เป็นยังไงนะครับอีกคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าเรานะ นี่ วันนี้มีเพื่อนนอน กับผมตรงนี้ก็เป็นลานให้จอดรถนอนนะนะครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนอนก็จะอยู่ แถวต้น อะไรต้นสัตบันกับต้นสักนะครับ ก็จะลงไปตามช่องตามช่องนี่เลยใครมีรถบ้านรถนอนรถคาแคมป์จอดนอนได้นี่นะ แต่เมื่อคืนไม่มีคนเราไม่ได้ลงมาจอดตรงนี้เราเลยจอดอยู่ข้างถนน นี่ครับ นี่คือจุดจอดนอนนะ นะก็ลงเป็นล็อกเป็นล็อกก็ได้หลายล็อกอยู่นะ หนึ่งสองสามประมาณสามสี่ล็อก ครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินพาไปดู แหล่งท่องเที่ยวของ อุทยานเนี้ยว่ามีอะไรบ้างไปดูป้ายเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็ห้ามรถเข้าจอดนะ เนี่ยลานตรงนี้รถเข้าจอดไม่ได้ นะครับห้ามรถทุกชนิดเข้าจอด นี่ครับป้าย แต่เมื่อคืนนี้นอนแล้วเย็นสบาย องศาไม่น่าจะอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปดอะ ตอนนี้ประมาณแปดโมงกว่าละ ยังเย็นอยู่เลย นี่ครับที่ท่องเที่ยว ศาลเหล่าดา หกกิโล ป่าสนสองใบสิบเอ็ดกิโลหน่วยอุทยานพิทักษ์ พุเตยหนึ่ง สิบกิโลด่านช้างสี่หกกิโลนี่ครับถนนเส้นนี้ไปได้นะ นี่ครับมีน้องทหารนี่น้องเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยบริการดูแลความรักษาความปลอดภัยเราทั้งคืนแหละ ตรงนี้ก็เป็นที่ติดต่อที่เราจะมาจอดรถนอนหรือจะมากางเต็นท์ นี่ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ให้ชาร์จแบต โทรศัพท์ ชาร์จตรงนี้ก็ได้หรือจะชาร์จข้างในก็ได้เนาะ ข้างในที่เจ้าหน้าที่อยู่อ่ะ นี่ครับ ที่ทำการอุทยานพุเตย เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตรงพุเตยนี่ดีมากนะพูดจาดีพูดจาไพเราะ เป็นกันเอง สถานที่พักก็เงียบสงบมีนอนฟังเสียงนกเสียงไก่ มาแล้วไม่ผิดหวัง นี่ครับตรงนี้น่าจะเป็นที่ล้างจาน ใช่ที่ล้างจมล้างจานอยู่นี่เนาะ นี่ครับวันนี้นักท่องเที่ยวไม่มา มาแค่ สี่คนเองมั้งมีผมกับรถกับอีกคันหนึ่งที่มาจากลำพูนน่ะ ตรงนี้เดินมาตรงนี้ก็จะเป็น ที่ดูนกนะ นี่ครับที่ส่องนกดูภูเขาวิวเขาสวยนะ ไปพาไปดูว่านกตรงนี้มีอะไรบ้างที่ดู ดูทิวไผ่ดูอะไรสวยอยู่นะ นี่ครับ ภาพอาจจะเลื่อนเลือนหมดแล้วนะนี่ครับมีนกอะไรบ้างอยู่ตรงนี้ตอนเช้าก็มาส่องนกกัน บรรยากาศบรรยากาศโดยรอบ ของอุทยานพุเตย ตรงนี้ก็จะเดินมามีศาลานั่งเล่น เป็นศาลานั่งเล่นนั่งชมวิว นะครับ ภาพอาจจะสั่นเคลื่อนไหวไปหน่อยนะเพราะเราเดินถ่ายเนาะ นี่ครับ ตรงนั้นก็จะมี เป็นลานจอดฮอ ลานจอดฮอ นะ ก็ยังมีภูเขาสลับซับซ้อนให้ดูอยู่ เนี่ยป้ายเบอร์โทรเวลามากางเต็นท์นอนหรืออะไรเกิด ฉุกเฉินนะโทรตามเบอร์พวกนี้ได้เลย ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ตรงนี้สูบบุหรี่ได้เนี่ยทำที่นั่งสูบบุหรี่ให้ตรงนี้เนาะ แต่ที่อื่นห้ามนะ นี่ครับ อากาศตอนนี้แปดโมงจะเก้าโมงยังเย็นอยู่เลย เดือนนี้เดือนกุมภานะที่เราถ่ายทำเนี่ย แต่เราจะเอาคลิป ลงวันไหนเราก็ยังไม่รู้เนาะ นี่ก็เป็นป้ายห้ามกฎระเบียบก็กฎระเบียบก็คงจะเหมือนทั่วไปของกรมอุทยานนะเนาะ น่าจะแบบเดียวกันเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นลานกิจกรรม นี่ครับ อุทยานแห่งชาติพุเตย นี่ก็เป็นอีกจุดนะที่ว่า มีที่ให้นั่งแล้วก็มีที่ล้างจาน จุด ทิ้งเศษอาหารอยู่ข้างโรงครัวโอ้เดี๋ยวเราจะดูว่าไปดูว่าอยู่ตรงไหนที่ว่าจุดทิ้งอาหารนี่ครับมาดูห้องน้ำกันก่อนแล้วกัน ตรงนี้ห้องน้ำชายเนาะมีกระจก ดูห้องน้ำก็โอเคนะสะอาดสะอาด มีรูปคนทำความสะอาดอยู่นะแล้วก็มาทำกี่โมงนี่มีลงไว้ นี่นั่งยองเนาะ ก็สะอาดนะใช้ได้เลยแหละอันนี้ก็นั่งยอง ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำตักอาบนะไม่มีฝักบัวนี่ครับ เนี่ยตรงนี้เป็นชักโครก อีกฝั่งเป็นยองอีกฝั่งเป็นชักโครกนะครับ นี่เดินลงมาข้างนอกนี่ก็ จะเป็นโถฉี่ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นของผู้หญิง ฝั่งผู้หญิงเนาะ แต่มีคนเข้าอยู่เราจะไม่ได้เข้าไป มาตรงนี้ก็เป็นนี่ครับตรงจุดทิ้งอาหารเนี่ย จะเป็นท่อนี่นะแต่ นี่ครับ แต่เขาจะปลูกต้นไม้ปลูกผักรอบๆไว้นะแล้วก็เอาเศษอาหารมาทิ้งตรงเนี้ย แต่เมื่อคืนเราเอาขยะมาทิ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ครับเป็นต้นกระพรมต้นกระเพรานี่ครับตรงนี้ก็เป็นโรงครัว ไม่แน่ใจว่าโรงครัวนี้ ให้นักท่องเที่ยวมาทำอาหารหรือยังไงไม่แน่ใจสถานที่ประกอบอาหารน่าจะใช่ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดโมงครึ่ง อุณหภูมิอยู่ที่ เท่าไหร่ดู อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศา แต่ตรงนี้ไอ้ที่พักเยอะมากเลยนะที่พักแบบว่านักท่องเที่ยวมาพักอ่ะ ก็คือเป็นบ้านพักกันเนาะ นะครับลานกางเต็นท์ ก็ประมาณนี้นะก็ กว้างใหญ่อยู่นะ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดกำลังพอดีแต่ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวเนาะ ต้นหญ้าอาจจะไม่ค่อยเขียวอาจจะแดงๆนิดนึง ชื่อลานชื่อลาน นี่ครับ ลานกลางเต็นท์เขาสนอุทยานแห่งชาติพุเตยนี่ครับตรงนี้ยังมีที่ให้นั่งเล่นอยู่ นี่ตรงนี้ดีคลาสสิก เขาขวดมาล้อมล้อมล้อมทำเป็นอะไรเนี่ยทำเป็นรูปต้นสนป่ะ เศษขวดเศษพลาสติกเนี่ยเอามาทำสวยงามอยู่นะ วันนี้จะทำเมนูอะไร
เหมือนเดิม
ก็คือ
ไข่กระทะ กาแฟ แล้วก็ไส้กรอกกับแฮม อาหารเช้า
อาหารเช้าที่ ที่ไหน
ที่อะไรอะตัวเองเอ้ยนี่นะ ที่อุทยานแห่งชาติ พุเตยเย
อะไร
้
จำไม่ได้สักที
<laughs>
ยอมรับยัง
อย่าอย่าตัวเอง
ยาย
ทำอยู่เฉยๆ อย่า
ไข่ดาว คุณแม่ออ กินไข่ดาวทุกเช้าครับฮอทดอก สายแคมป์ ข้าวต้ม อยู่ง่ายกินง่าย สายอุทยาน
รอบเย็นค่อยหนักหน่อย จิ้มจุ่มหมูกระทะ หมูทอด นี่ แล้วแต่
สุกไหมนะไข่อะ
ก็เอาไม่สุกมา อืม
ก็ไม่โต๊ะเรากินเลยแล้ว
ก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน อืม โอเค
เอ้านั่งทำไมไม่กินอ่ะ
กินสิ
โอ้ย
พันมืออยู่
กินอะไรมะ
มีกาแฟแล้วก็ ไข่ดาว
นี่ปลาทอด
อืม
ข้างบ้านเอามาให้
<laughs>
เอาไข่ดาว
ไข่ดาว หมูแฮม แล้วก็ฮอทดอก กาแฟยามเช้า แค่นี้ก็พอแล้ว
ช้อนไม่มีเหรอ
มีมี เดี๋ยวไปเอาช้อนกันดู เดี๋ยวเอาช้อนให้สักนึง
เดี๋ยวไปหาช้อนกัน กินไหมลูกมะกอก
โอ้ย
นี่ไง
เขาใส่ส้มตำถ้ากินอย่างนี้กินไม่ได้อ่ะ
เหรอ เยอะเลยต้นมะกอกแถวนี้บานเลยหล่นเพียบ
อืมอย่างเงี้ยใส่ส้มตำอร่อย ส้มตำ ใส่มะกอก
มาเพื่อนๆกินอาหารเช้ากัน
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
อืม เป็นไง
กับบรรยากาศร่มรื่นนะเนี่ย เนาะสะอาดสะอ้านนะทุกที่เลยอ่ะ
อืม
เราไปทุกที่นะแต่ละที่สะอาดสะอ้านทั้งนั้นเลยนะ นะ
แล้วบรรยากาศเป็นไง
ดีเย็นสบาย
เมื่อคืนนี้ประมาณสิบห้าองศา
แต่ไม่เย็นจัด
ไม่นอนในรถด้วยไง
อืมถ้าข้างนอกอะคงจะเย็นอยู่
แล้วก็ ตอนนี้ เก้าโมงก็ยังอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่องศา
ไม่หนาวไม่เย็นธรรมดา แล้วก็เขาจะมีนู้นก็มีครัว ให้ใช้ด้วยนะ เรานึกว่าร้านค้าเป็นครัว ใช่ เป็นครัว
คลิปนี้ก็ คงจะปิดไว้ตรงที่อาหารเช้านี่แหละ
อืม
เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปไหนต่อ
อืมกับอุทยานแห่งชาติ พุเตย ถ้าเพื่อนๆอยากมาพักผ่อนหรือคลายเครียดอะไรพวกเนี้ย ขอแนะนำที่นี่อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะว่า น่าเที่ยวแล้วก็เงียบสงบดี ไม่วุ่นวาย
เจ้าหน้าที่ก็เจ้าหน้าที่ก็พูดจาดี
สะอาดสะอ้าน อืมอัธยาศัยดี
อาศัยดี พูดจาเพราะ
อืม
บริการดี
ดีมาก ใช่ บรรยากาศดีมาก ต้นไม้ต้นใหญ่ โอ้โห เนี่ยลูกมะกอกอ่ะ ต้นใหญ่มากเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย
เนี่ยเพื่อนบ้านเราที่นอนด้วยกันเมื่อคืน นั่งทานอาหารเช้ากันอยู่เลย มาจากลำพูนมาออกมาจากบ้านมาห้าเดือนแล้วยังไม่กลับบ้านเลย